นุชซี่ ผู้จัดการวงแพรวพราวแสงทอง ออกมาชี้แจงประเด็นที่หลายคนบอกว่าแพรวพราวเนี่ยจ้างตัวเองไปออกรายการ หลายคนบอกว่าแพรวพราวเนี่ยเสียเงินไปออกรายการเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้นะคะ นุชซี่นะคะ ผู้จัดการวงแพรวพราวแสงทอง เพิ่นก็ได้ออกมาพูดความจริง ว่าเกี่ยวกับกรณีที่หลายคนเข้าใจผิด ว่าแพรวพราวเนี่ยเสียเงินให้ตัวเองไปออกรายการ เพื่อเอายอดวิวยอดไลค์เพื่อเอาชื่อเสียงเนาะพี่น้องเนาะ แต่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่ค่ะพี่น้อง สำหรับคนที่เป็นเกรียนคีย์บอร์ดหรือกลุ่มอคติเอาไปกุเรื่องขึ้นว่าแพรวพราวเนี่ยจ้างตัวเองออกรายการ เสียเงินออกรายการนั้นบ่เป็นความจริง นุชซี่บอกว่าทางรายการเนี่ยเป็นคนติดต่อเข้ามา เพื่อที่จะให้แพรวพราวกับซันวงศธรเนี่ยไปออกรายการ เนื่องจากว่าตอนนี้ทั้งคู่เนี่ยกำลังเป็นกระแสมาแรงในโลกโซเชียล และเป็นกระแสที่ทุกคนกำลังรู้จัก หลายคนก็เลยบอกว่า อยากเห็นแพรวพราวมานั่งสัมภาษณ์ แพรวพราวก็เลยไปสัมภาษณ์ในรายการกับซันวงศธร แต่รายการไม่ได้ แพรวพราวไม่ได้จ้างตัวเองไปออกรายการแต่อย่างใดค่ะพี่น้อง รายการติดต่อมาเอง เพื่อเขาอยากได้ยอดโซเชียลอะพี่น้อง ยอดการติดตาม ยอด engage ในรายการเพิ่มมากขึ้น จึงเชิญทั้งสองไป เพราะเห็นว่าทั้งสองเนี่ยกำลังเป็นที่โด่งดังในโซเชียลตอนนี้ อ่ะ ไปฟังนุชซี่ค่ะพี่น้อง
เพจนู่นน่ะ คนอินบ็อกซ์มาถามเยอะมาก แฟนคลับก็ถามเยอะมากว่า บอสไปจ้างออกรายการอีหลีบอ นู่นนี่นั่นนะคะ นุชก็จะมาตอบตรงๆเลยนะคะ ว่ารายการเป็นคนติดต่อมาเองนะคะรายการติดต่อมาเองวันที่
นะพี่น้อง ค่ะ
21 วันที่ 21 เรามีการทำการแสดงอยู่นนทบุรีพี่น้อง มื้อนั้นประมาณทุ่มหนึ่ง
ค่ะ
รายการติดต่อมาเองว่าอยากให้บอสแล้วก็พระเอกน่ะไปออกรายการ
ค่ะ
เป็นรายการสดนะคะ เพิ่นก็เลยว่าติดต่อคุณแพรวา คุณแพรวาจะไปไหม จังซั่นจังซี่ ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวขอถามบอสก่อน ก็เลยไปถามบอส บอสบอกว่าเขาว่างวันที่ 25 เพราะว่า 24 เรามีงานที่โคราช
เออ
ก็เลยบัดนุชซี่ก็เลยโทรกลับไปบอกรายการเขาว่าบอสว่างวันที่
ค่ะ
25 แต่ว่าเขาก็เลยบอกว่าขอเป็น 24 ได้ไหมคะ ก็เลยบอกเขาว่าถ้าเป็น 24 เรามีงานที่โคราช กลัวไปไม่ทัน รายการก็เลยบอกว่าคือเราออนแอร์สดไม่น่าจะเกินบ่าย 3 แน่นอนค่ะ คุณแพรวพราวไปทันงานคอนเสิร์ตแน่นอนที่โคราช
ค่ะ
ก็เลยคุยกับบอส บัดนี้บอสก็เลยบอกว่าโอเค ถ้าบ่เกินบ่าย 3 ก็คือได้ไปออกได้ ก็จบดีลนะคะ ก็ตกลงกันเป็นวันที่
นี่
24 นะคะ ช่วงบ่ายโมง
เพิ่นก็ขึ้นหลักฐานนะคะ ที่รายการติดต่อมานะพี่น้อง
เขาติดต่อมาผ่านนุชอยู่แล้วเนาะ
แม่น
ก็ 24 ดีลก็นัดแต่งหน้า ถ้าแต่งหน้าทำผมไปแล้วก็ให้ถึงเที่ยง 45 ถ้ายังไม่แต่งตัวมา ถ้าแต่งหน้าที่หน้างานเลยก็มาประมาณเที่ยงตรงนะคะ ให้ถึงเที่ยงตรง
ค่ะ
บัดนี้หนูก็ตอบไปว่าบอสสิแต่งตัวไป ก็เรียบร้อย ดีลก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็คือตามนั้น 24 นะคะ ก็ไปออกรายการนะคะ ไม่มีการจ้างไปออกรายการใดๆ นะคะ
ค่ะ
แถมเฮานี่พี่น้อง หลังจบรายการเสร็จ
ก็คือเพิ่นก็บอกนะคะว่าในรายการน่ะ ขออนุญาตค่ะพี่น้อง บ่ได้มีการจ้างไปออกแต่อย่างใดนะคะ ทางผู้จัดการวงนะคะ นุชชี่เพิ่นก็ได้ออกมาชี้แจงตามข้อเท็จจริง และก็พร้อมโชว์หลักฐานการคุยไลน์กับรายการ การเข้าเวลา การอัดรายการเวลาไหนเวลาไหน แล้วก็เลิกไม่ตรงกับ ไม่เกินบ่าย 3 เพิ่นก็บอกแล้ว เพราะว่าแพรวพราวเนี่ยมีงานอยู่ที่โคราช ก็คือเสิงสางเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นต้องมาเล่นอยู่เสิงสาง แล้วเพิ่นก็คุยก็เคลียร์ตกลงกัน แล้วเพิ่นก็ไปออกกับพระเอกเนาะพี่น้องเนาะ หลายคนก็บอกว่าเพิ่นเนี่ยจ้างตัวเองไปออกรายการ ซึ่งนุชซี่ก็บอกแล้วนะคะว่าไม่มีการจ้างตัวเองไปออกรายการแต่อย่างใด บ่มีเสียเงินไปออกรายการนะพี่น้อง รายการเนี่ยเป็นคนแจ้งมา และรายการเนี่ยเป็นคนเชิญมา แล้วแพรวพราวเนี่ยก็ไปรับเชิญในรายการ เพื่อพูดคุยพบปะกับ FC แฟนคลับที่รอชมรายการคุยแซ่บโชว์อยู่พี่น้อง หลายคนก็บอกว่าบอกให้รายการคุยแซ่บโชว์ฟ้องกลับคนที่พูดแบบนี้ ทำให้รายการเขาเสียหาย แย่มากๆ ให้รายการคุยแซ่บโชว์จัดการเลยค่ะ คนที่พูดทำให้รายการเขาเสียหาย มันไม่เป็นสิ่งที่เหมาะสม ไม่ต้องอธิบายให้คนไม่เข้าใจฟังหรอกค่ะ มันเหนื่อยเปล่าๆ ขนาดในรายการเขายืนยันว่าบ่ได้ท้อง ยังไม่รู้เรื่อง งึดหลาย ใช่ค่ะ ถ้ารายการทีวีเขาเชิญไปออกรายการ เขาจะให้ค่าเดินทาง ค่าน้ำมันรถ เขาให้ค่าเสียเวลา เพราะเราเคยไปออกรายการทีวี คนที่ไม่ชอบเขาก็จะพูดทุกอย่างให้เราดูไม่ดี อย่าไปฟังพวกจิตบ่ปกติ วันๆ ไม่มีทำอะไร ลืมตาขึ้นมา เท็จอยู่อย่างเดียว หาเรื่องว่าให้แพรวพราวกับซัน เหมือนหายอดส่งนาย ตื่นมาต้องมีข่าว ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง ก็คือหลายคนก็บอกว่าไม่ให้ไปใส่ใจเนาะพี่น้องเนาะ
บัดเจ็ตให้ด้วย บัดเจ็ตก็คือค่าน้ำมัน ค่าแต่งตัว ค่าเดินทาง
มีค่าน้ำมัน ค่าแต่งตัว ค่าเดินทางไป
ได้ออกรายการแล้วก็ได้บัดเจ็ต
ได้เงิน ได้ออกรายการ ได้ค่าน้ำมัน ค่าเดินทางมานำนะพี่น้อง
นะคะ พี่น้อง แล้วก็จบไปนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง
บ่ได้เสียเงินจักบาท
บอกว่าบอสหน้าท้องออก หน้าท้องป่องนะคะ ถ่ายรูปออกมาคือหน้าท้องป่อง แล้วก็
แม่น
นุชไปถ่ายคลิป พระเอกผัดหมี่โคราชให้บอสนะคะ แต่ถ่ายมุมข้างก็เลยมีคนมาท้วงในคลิปนุชหลายว่า บอสทำไมใส่ชุดคลุม เหมือนท้องนู่นนี่นั่นอ่อนๆ อะไรประมาณเนี้ย ก็เลยเขาสิมาตอบว่าที่บอสวันนั้นที่บอสใส่ชุดคลุมนะคะ มื้อนั้นเพิ่นเป็นวันนั้นของเดือนนะคะ พี่น้อง เป็น ปจด นะคะ แล้วก็บอสปวดท้อง บอสแล้วปวดท้อง อันนี้ก็คือผู้หญิงเฮานี่ ถ้าเป็นประจำเดือนจะรู้ดีนะคะ ผู้หญิงจะรู้ดีว่าเป็นประจำเดือน ถ้าเป็นมื้อแรกมานี่ ก็จะมีอาการปวดท้อง ท้องป่องนะ ท้องออกนิดนึง อันนี้
นั่นล่ะ ก็ให้เข้าใจกันนะคะว่า ถ้า ปจด มาวันแรกเนี่ย หน้าท้องมันก็จิป่อง มันก็จิออกนิดนึง แล้วเพิ่นก็เป็น ปจด พี่น้องก็อย่าไปจับผิดว่าเพิ่นท้องจั่งซั้นซี้ แล้วเพิ่นก็บอกแล้วว่าถ้าท้องจริงๆ ก็จะออกมาบอกอย่างแน่นอน บ่มีปิดบังดอก แล้วอีกอย่างลูกเพิ่นก็สองคนแล้ว เพิ่นสิปิดบังเอาอีหยัง แม่นบ่ล่ะพี่น้อง ถ้าท้องจริงๆ น่ะ มันก็เป็นเรื่องราวที่น่ายินดี ส่วนเรื่องออกรายการเนี่ย ก็คือบ่ได้จ้างไปออก แถมยังได้ค่าน้ำมันรถ ค่าเดินทาง บัดเจ็ต ค่าเสียเวลาด้วย นุชซี่บอกแบบนี้นะคะ ไม่ได้เสียเงินแต่อย่างใด แถมได้ค่าเดินทาง แล้วก็ได้กระแสของโซเชียลกลับมา และอีกอย่างที่หลายคนสงสัยว่าท้องหรือไม่ ทำให้ดูท้องป่องๆ เหมือนหน้าท้องออก เหมือนคนท้องอ่อนๆ ซึ่งเพิ่นบ่ได้ท้องเด้อพี่น้อง เพิ่นบ่ได้ท้อง แต่หน้าท้องมันก็ออกเป็นปกติอยู่แล้ว สำหรับใครที่เป็น ปจด นะ วันแรกก็จะมีนิดหน่อยนะ พอเห็นตอนแลงบอกเพิ่นก็ใส่ชุดสายเดี่ยวขึ้นโชว์ ก็ทำไมก็ยังปกติ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันก็ยังเหมือนเดิม นั่นแหละพี่น้อง ก็อย่าไปหาแต่จับผิดคนอื่นหลาย จับผิดชีวิตเจ้าของเนี่ย จับผิดดูชีวิตตัวเอง ดูชีวิตตัวเองว่ามันดีขึ้นหรือยัง มันเหมาะสมหรือยังที่เฮาสิต้องไปนั่งว่าให้ชีวิตคนอื่น ไปวิพากษ์วิจารณ์ชีวิตคนอื่นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นสิออกรายการออกจั่งใดมันก็เรื่องของเพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นพอใจไปออก เพิ่นก็ไปออกนั่นล่ะพี่น้อง บ่ต้องไปยากนำเพิ่นนะคะ มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ